เหมือนกับ นั่นแหละเหมือนไอ้สักคอนพูดนั่นแหละ แต่อีกคนเขาก็นอยอีกคนนั่นแหละก็เอาไปมาเหตุการณ์มันก็โอเคอ่ะเอาให้ ไม่รู้เหมือนกัน นะพอสุดท้ายท้ายสุดเขาก็ขอโทษขออภัยกันก็จบไป ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ไม่ทะเลาะกับตัวหนังสือมันก็ โยนกันได้ก็โยนนะอย่าดราม่ากันมากมันก็มันก็ปล่อยผ่านมันก็จบ แต่บาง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 คนมันไม่อย่างนั้น คือจะเอาชนะอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นั่นแหละเอาเปรียบเขาอะนะเอาเปรียบเขามันก็มีมันมีหลายอย่างมันมีหลายเรื่องนะไอ้สกอนนะที่อยู่มานะ เพื่อนเพื่อนอยู่กับเพื่อน มัน มันต้องเขาเรียกอะไรใจแลกใจอะประมาณเนี้ยแต่ใจให้ใจไปมันก็มันก็มีมันก็มีนอยกันนั่นแหละใช่ไหม ผมนอนครับฮะ ผมนอนหลับครับอ๋อเมื่อกี้ที่เงียบไปเหรอ ทำไมนอนหลับอ่ะวันนี้หยุดเหรอเขาหยุดแล้วเหรอ เขาหยุดงานให้เหรอเบาเกี้ยวแอดวิภาทักทายลูก แอดวิภาทักทายอยู่ข้างบน คุณแมวน้องน้องแมวไปละพี่แมวไปแล้วพี่แมวได้เวลาละพี่แม่จะปิดเงียบอ่ะ ไอ้สกอนยังไงก็หลังบ้านเนาะไม่พงไม่เข้าใจตรงนี้แต่แต่เราพอจะรู้แล้วแหละพอจะรู้นิดนิดอะนะแต่ยังไม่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 มั่นใจแค่นั้นเอง โอเคเราก็รู้ ผมนอนหลับเออไม่เป็นไรพี่จงก็ไม่ขึ้นพี่จงก็ติดงานอ่ะเด้อ ถ้าพี่จงเหนื่อยพี่จงก็ไม่ลงมาถ้าเหนื่อยนะแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็มาก็บอกแม่ว่าจอดไว้อยู่ตลอดก็บอกงี้นะ โอเคขอบคุณค่ะแอดสะคอนขอบคุณมากเลย ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ต้องรับผิดชอบด้วย <laughs> ยื่นคำขาดเลยเนาะ ไปเข้าข้าง เออเขาเขาเหมือนทำนองที่ว่าลูกรักเราลูกเกลียดเขาคนอื่นอ่ะเออประมาณเนี้ยเออ โอเคนะคะทุกท่านค่ะป้าแมวไปหรือยังเจ้าป้าแมว โอเคนะคะได้เวลาแล้วเนาะจะปิดวาจาเนาะแอสคอนขอบคุณมากค่ะส่งมาหลังบ้านเนาะเดี๋ยวจะจะจะถึงบางอ้อก็แค่นั้นแหละโอเค อืมทุกวันนี้ก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะเนาะ แต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะอยู่อยู่อยู่กับมันให้ได้ประมาณเนี้ยเนาะขอบคุณค่ะเดี๋ยวปิดวาจานะคะเอาเกียร์ เดี๋ยวแม่ปิดวาจาเหมือนทุกครั้งเลยน้องวานขอบคุณค่ะเอาแอปไทยมาแอปไทยสวัสดีค่ะโอ้ยแอดไม่ได้เข้าบ้านแอปไทยเลยวุ่นวายวันเนี้ย คือมันเป็นมันมันเป็นประเพณีของทางทางเหนือเนาะน้องวานเนาะประเพณีบ้านเรามันละเอียดเนาะป้าแมวรู้ดี เนาะมันเป็นประเพณีวันนั้นต้องทำอย่างนั้นนะเปิ้นกำหนดเหมือนคนจีนนั่นแหละแต่เราก็ต้องรีบทำอ่ะนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้บรืนนี้ยังประสานงานกันเลย ขอบคุณเจ้าไปละเจ้าโอเคเจ้าเดี๋ยวแม่พวงปิดวาจาดับป้าแมวหูดีเนาะประเพณีบ้านเราแอดผัดไทยขอบคุณค่ะพี่เคด้าสวัสดีค่ะนะคะพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะจากน้องวันเด้อ เนาะมันสืบทอดกันยาวนานเนาะป้าแมวเนาะวันปากปีปากเดือนปองปีปองอะอย่างโมมันมีให้นะแกงบานุนก้าอย่างก็มันจะมาพัวพันอ่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ขอบคุณค่ะจอดจอดเด้อจ้า โอเคจ้าอาหารเย็นโอเคจ้าเดี๋ยวจะปิดวาจาแล้วเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ค่ะได้เวลาแล้วนะปิดวาจาค่ะแอดทุกท่านทุกคนขอบคุณมากแอดสาครขอบคุณค่ะวันบ๊ายบายฝันดีนะเจ้าสำหรับคืนนี้นะราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนป้าแมวเจ้าราตรีสวัสดิ์นะเจ้าเบาเกียแม่แม่พวงไปก่อนนะแอดสาครขอบคุณมากๆจ้า โอเคนะคะแอดวิภาขอบคุณมากๆค่ะใครอีกเนาะไม่ได้โอ้ยไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ คืนนี้ขอราตรีสวัสดิ์นะเจ้าขอให้โชคดีมีใจในห่วงสงกรานต์เด้อใครเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะเจ้าทุกหลักตารางกิโลเมตรเด้อพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธบาทยังเก้าอิติปิโสภควาเจ้า ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าขอปิดวาจานะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าโชคดีทุกท่านทุกคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ